สวัสดีทุกคน ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นการนวดสลายสิว สิวเสี้ยน สิวอุดตัน ไขมันอุดตัน และสิ่งสกปรกบนใบหน้าของเรานะคะ การนวดอันนี้เป็นศาสตร์การนวดด้วยมือค่ะ ไม่ต้องบีบ ไม่ต้องเค้น สิวก็ออกมาด้วยความเต็มใจ หน้าไม่บวม ไม่แดง ไม่ช้ำ และก็ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้บนใบหน้าด้วยเพื่อนๆ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งอ่อนโยนต่อผิวหน้า และสามารถใช้ได้สำหรับคนท้องนะคะ ก็ยังนวดได้เลย การนวดแบบนี้นะคะ เป็นศาสตร์การนวดด้วยมือ ซึ่งเป็นการนวดโดยครูผู้เชี่ยวชาญมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ร้านเขาก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่แถวมอธุรกิจบัณฑิตนี่แหละค่ะ ซอยชินเขต ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปก็ลองดูนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่ติดต่อเอาไว้ แต่ขอบอกเลยหลังจากที่นวดเสร็จแล้ว หน้าเบาสบายนุ่มขาวกระจ่างใสค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ สิวที่เป็นก็จะค่อยๆหายไปค่ะ